พบกับครูน้อย วิชาคณิตศาสตร์ อี พี สี่ เรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรเป็นเมตร จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการวัดความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเป็นเมตร สอง วัดความยาวโดยมีหน่วยเป็นเซนติเมตรเป็นเมตรได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระการเรียนรู้ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรเป็นเมตร เป็นการวัดความยาวที่มีหน่วยมาตรฐาน ซึ่งเซนติเมตรเป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวไม่มาก ส่วนเมตร เป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวค่อนข้างมาก เด็กๆหยิบแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้เราจะมาคิดเลขเร็วชุดที่สิบกันนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆมาตรวจคำตอบคิดเลขเร็วชุดที่สิบกันนะคะ ให้บันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้ได้สิบคะแนนเต็มหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ไว้ฝึกวันต่อไปนะคะ เด็กๆมาตรวจสอบความถูกต้องของแบบฝึกหัดหน้า สิบหก สิบเจ็ด กันต่อนะคะ ข้อสามนะคะ พิจารณารูปที่กำหนดให้แล้วเติมจำนวนหน่วยกลางในช่องว่าง เด็กๆตรวจสอบคำตอบนะคะหากมีข้อใดผิดให้เด็กๆแก้ไขได้เลยนะคะ และข้อสี่พิจารณารูปที่กำหนดให้แล้วเติมจำนวนหน่วยกลางในช่องว่าง เมื่อเด็กๆตรวจสอบคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วหากมีข้อใดผิด เด็กๆแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบ มาเรียนรู้เรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตร โดยใช้เครื่องมือวัดที่มีหน่วยมาตรฐานกันนะคะเด็กๆมารู้จักเครื่องมือวัดแต่ละชนิดกันนะคะ ชนิดแรกไม้เมตร ชนิดที่สองสายวัดชนิดตลับ ชนิดที่สามไม้บรรทัด ชนิดที่สี่สายวัดตัว เครื่องมือวัดเหล่านี้นะคะ มีหน่วยการวัดเป็นหน่วยมาตรฐาน ไว้สำหรับวัดความยาวความสูงและระยะทาง จากภาพนะคะ เป็นเครื่องมือวัดคือไม้บรรทัด มีความยาวนะคะทั้งหมดอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร เด็กๆนะคะ มาดูนะคะ หนึ่งช่องนะคะ เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ซึ่งเราใช้อักษรย่อ ซม เด็กๆมาฝึกวัดความยาวของหลอดกันนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ วัดความยาวโดยเริ่มวัดนะคะ จากตำแหน่งที่ศูนย์นะคะ โดยวาง แล้วนับนะคะ ว่ามีความยาวกี่เซนติเมตรจากภาพ หลอดมีความยาว สิบสอง เซนติเมตร หรือ สิบสอง ซม เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพนะคะ จะวัดความยาวของดินสอแท่งนี้นะคะ โดยเริ่มวัดนะคะ มานับมาดูนะคะว่าดินสอมีความยาวเท่าใด ดินสอมีความยาวเท่ากับ สิบเอ็ด เซนติเมตร หรือเขียนย่อว่า สิบเอ็ด ซม เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพมาหาความยาวของยางลบกันนะคะ เด็กๆอ่านค่ะ มีความยาวเท่ากับ สอง เซนติเมตร หรือเขียนอักษรย่อได้ สอง ซม เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพนะคะ มาวัดความยาวของกรรไกรกันนะคะ กรรไกรมีความยาวเท่ากับ สิบสาม เซนติเมตร หรือเขียนย่อว่า สิบสาม ซม เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพนะคะ ให้เด็กๆหาความยาวของปากกานะคะ ปากกามีความยาวเท่ากับ แปด เซนติเมตร หรือเขียนย่อว่า แปด ซม เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากภาพนะคะ มาหาความยาวของปากกาลบคำผิดกันนะคะ จะมีความยาว สี่ เซนติเมตร หรือเขียนอักษรย่อว่า สี่ ซม มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ เซนติเมตร เป็นหน่วยวัดความยาวที่ใช้บอกความยาวของสิ่งของที่มีความยาวไม่มาก ใช้อักษรย่อว่า ซม อย่าลืมเขียนจุดนะคะ ซม จุด เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า สิบแปด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ